ฟังกลุ่มนี้แล้วโว้ยเก่งจังเนาะสลาดจังเนาะอยากรอเบิ่งเด้ยามเจ้าของเจอสิแก้ปัญหาได้จั่งซี้บ่ หุยบ่ต้องห่วงเด้อบ่ต้องคิดยากนำยายจ๋าหรือกลุ่มของยายจ๋าดอกเออมีสติอืมวันเนี้ยยังรักษาได้อยู่ทุกอย่างถ้าถึงวันข้างหน้าประสบการณ์พี่ๆป้าๆที่เอามาให้นี่แหละที่จะทำให้ยายจ๋ามีสติเดินหน้าหรือคอยเตือนเนาะอ่าน้องๆกลุ่มเดียวกัน เราเพียงแค่มาระบายมาพูดคุยนะคะมาสนุกสนานมาคลายเครียดถ้าเจ้ารู้สึกเข้ามาแล้วเครียดหลายเนาะเออหรือว่าอารมณ์เสียคักหรือว่าหงุดหงิดหรือว่าบ่ได้อารมณ์ก็บ่ต้องเก็บไปให้ทุกข์เจ้าของเด้อพอบ้านค่อยนี่เว้าออกไปแล้วบอกเด้อโล่งอืมบ่มีผู้ใดเก็บไปคิดดอก นะรู้สึกดีกันทุกคนที่ได้พูดคุยแถมได้ความรู้แนวคิดนะผสมประสานกับชีวิตพี่ๆรุ่นใหญ่ที่เอามาให้เฮา <coughs> ได้มาเป็นคำเตือนข้อควรระวังและแนวทางชีวิต ถ้าเกิดขึ้นกับเฮาแล้วเฮาสิไปทางใด สิได้บ่ต้องหลงทางสิได้บ่ต้องเสียเวลาคิดนะคะเอาความรู้ไว้หลายๆรู้ไว้ใส่ว่าใส่บาแบกหามอืมพอเจอปั๊บ ในสมองเฮาสิปิ้งขึ้นทันทีอ๋อเฮ้ยเจอแล้วนะอ่าเราเจอจริงๆชีวิตคนเรามันบ่ได้โชคดีตลอดเวลาเด้อมีขึ้นก็มีลงก็สังซี่น่ะเห็นบ่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีๆหลังมันก็ยังเดี้ยงได้กระดูกทางในนะหักอ่าเขาเอิ้นอย่างก็สุดมันยังบ่บอกเฮาจักคำเด้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอพี่น้องเข้ามาก็เป็นพลังกำลังใจเนาะบ้านยายจ๋าขี้จมเว้าแต่เลี้ยงสาวบ้านอืมมีเรื่องให้เว้าเนาะเรื่องชาวบ้านเป็นงานของค่อยเด้อและพวกเราพร้อมที่จะมาพูดคุยและปลดปล่อยความทุกข์ไปนำกันอันนี้คือหัวใจหลักๆที่คนมีพลังบวกหรือหัวอกเดียวกันที่พูดแล้วเข้าใจ เออผู้โชคดี คนที่บอกเข้าใจก็ขอบคุณหลายๆนะถ้าให้ดี ฝากคำแนะนำนะเออ ปฏิบัติ อ่าสิ่งที่โชคดีย่างเจ้าให้กับคนอื่นแดก็ดีเด้อเอออีหลีอืมจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นพลังนักให้เนาะให้พลังกำลังดีๆแล้วก็ให้ความโชคดีกับคนอื่นได้บ่เนาะยายจ๋าฝากขอบคุณล่วงหน้าเด้อสำหรับหลายๆท่านที่เห็นต่างนะคอมเมนต์ยาวๆได้เลยเล่ามาในความรู้สึกนะขอแนวทางนำแด้เจ้าคือเป็นผู้โชคดีแท้